ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่กันกับเกม EA FC 24 นะครับ แล้วก็อยู่กันกับผมนะครับ AmFatMan นะครับ อยู่กันใน EP ที่ 2 แล้วนะ หลังจาก EP ที่ 1 เล่นไปก็ โอ้โห กี่อาทิตย์แล้วเนี่ย น่าจะอาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้แล้ว แล้วผมไม่ได้มาอัพเลยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาเล่นนะครับ ก็ช่วงระหว่างนั้นผมก็ไปต่อยอดการเล่นอัพ skill นักเตะมาก็พอสมควรนะ แต่ก็ไม่ถือกับว่าแบบมากมายอะไรมาก เพราะวันหนึ่งมีเวลาเล่นแค่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ overall นะครับ สังเกตที่ขวาด้านบนนะผม overall ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 79 นะครับ เลเวล 13 จะไป 14 ตอนนี้ก็ยังอยู่กับทีมเรจิน่าเหมือนเดิมนะ แต่ก็มีข้อเสนอมาไม่เชิงข้อเสนอสิ เป็นเขาเรียกว่าอะไร การทำงานของ agent ผมนะครับ ก็คือผู้จัดการส่วนตัวที่ recommend ทีมที่น่าสนใจให้เรานะครับ โดยนี่มี 4 ทีม ตอนแรกมีแค่ 2 ทีมนะ ตอนแรกมีแค่เนี่ยลาเทียม แล้วก็มีตอริโนนะครับ แต่มีเพิ่มเป็น RC Lens กับAthletic Club มาให้ 2 ทีมนี้นะครับ ซึ่งผมเลือกเป็นเลเช่ <laughs> ถามว่าอ้าวทำไมไม่ยอมเลือก recommend ล่ะ เพราะว่านี่ครับสังเกตดูผมก็เพิ่งจะเข้าใจนะเนี่ย ดูตรงช่อง Earn New Contract เนี่ยครับ มันจะมีข้อกำหนดให้เราอยู่ประมาณเนี่ยกี่ข้อเนี่ย1 2 3 4 5 5 ข้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง successful sliding tackle ก็คือการสไลด์สำเร็จ ซึ่งต้องทำถึง 91 ครั้งนะ เห็นปะ0/91 นี้ผมยังทำไม่ได้เลยนะ เพราะผมไม่ค่อยสไลด์ครับ ผมกลัวฟาวล์ส่วนมากจะ tackle ปกติ appearance ก็คือการปรากฏตัวก็คือการลงเล่นนั่นแหละ ลงเล่นเป็นตัวจริง อันนี้ผมได้แล้ว มันขึ้นติ๊กถูกแล้ว successful key dribble ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ การเลี้ยงผ่านน่าจะประมาณนั้นนะ การเลี้ยงผ่านแบบว่าเลี้ยงผ่านสำเร็จอะไรประมาณนี้ แล้วก็มี headed goal การใช้ ลูกโหม่งทำประตูนะครับ อันนี้ทำไม่ได้ แต่ว่าใช้หัวส่งเนี่ย อันนี้ทำไปแล้วนะ ก็ผ่านนะครับ ผ่านข้อกำหนด 3 ข้อ แต่ยังมีอีก 2 ข้อที่ไม่ผ่าน ซึ่งก็มันก็จะมีผลต่อการต่อสัญญา แล้วก็เรื่องค่าจ้างนะครับ ทางด้านขวามือเห็นไหม contract term เนี่ยเห็นไหมครับ request weekly อันนี้คือ ที่เราขอไปนะ 25,000 ต่อสัปดาห์ แล้วก็มี current wage อยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ contract objective ก็คือสังเกตดูตรงสัญลักษณ์ตรงกลางครับ เห็นไหมมันจะมีที่เป็นรูปคล้ายๆ กระดาษแผ่น A4 กับที่เป็นรูปคล้ายๆ เหมือนกับกระดาษ 2 อันซ้อนกันนะครับ ถ้าเป็นกระดาษอันเดียวก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องสัญญา objective ของเรื่องสัญญา แต่ถ้าเป็นกระดาษซ้อนกัน 2 อันก็คือเป็นเรื่องของ wage objective ก็คือเกี่ยวกับค่าจ้างนะครับ ถ้าเราสามารถทำเครื่องหมายถูกได้ทุกช่องนะ มันก็จะมีโอกาสที่ทีมนั้นเนี่ยจะต่อสัญญากับเรา แล้วก็ มีโอกาสที่เราจะสามารถเรียกค่าจ้างได้สูงขึ้นนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยของเลเช่เนี่ย อันนี้ผมถูกหมดทุกอย่างเลย ผมมีอัตราการส่งเนี่ย 94% นะครับ จากที่เขาขอไว้ 55% แล้วก็ลงแมตช์การเล่นตัวจริงเนี่ย โอ้ตอนนี้ 100% เลย ก็คือเล่นตัวจริงทุกแมตช์นะครับ จากที่เขาตั้งไว้ 47% Match Rating อันนี้ผมก็ทำได้ 8.8 นะสูงสุด เคยทำได้ 10 แล้วมั้ง เออ ใช่ น่าจะประมาณว่าเฉลี่ยครับ อันนี้เขาตั้งไว้ 6.0 แต่ผมสามารถทำได้ 8.8 เฉลี่ย Head Pass ส่งด้วยการใช้หัวก็ผ่าน เอาชนะการเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นลูกกลางอากาศได้ก็ผ่านเหมือนกัน อันนี้คือผมสามารถบรรลุข้อตกลงบรรลุเป้าหมายได้ทุกอันเลย แล้วก็สังเกตดูนะทางขวามือเห็นไหม Weekly Wage ก็คือขอไป 15,000 Request ที่ 15,000 มันก็จะมีโอกาสสูงที่ได้เท่านี้นะครับ เพราะว่า Contract Objective กับ Wage Objective เนี่ยผมครบหมดเลย มันก็จะขึ้นเป็นไฮไลท์สีขาวๆนะ แต่ถ้าอย่างบางอันที่มันไม่ถึงอ่ะ มันก็จะมีสีขาวบ้าง แล้วก็สีเทาๆดำๆบ้างนะ ก็คือถ้าทำไม่ครบเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะ ได้ต่อสัญญา หรือได้เล่นกับทีมนั้นนะ อันนี้ในความเข้าใจผมนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือเป็น ทีมของเรานะครับ Renew Contract ก็คือต่อสัญญาต่อสัญญากับทีมเดิมนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดแบบนี้มาให้เล่นเป็นตัวจริง 100% นะ สกอร์ตอนนี้ผมทำได้แล้ว 9 ประตู จาก 6 นะครับ เรื่องสัญญาเนี่ยได้ต่อแน่นอน ส่วนเรื่องเวทเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่การันตีนะ ว่าเราจะขอได้เท่าไหร่ เพราะผมขอไป 8,000 แต่มันสามารถ edit ได้นะ กด ตัว Y ครับ แล้วก็เลือกได้ว่าเราจะเอาอะไร ผมก็ตั้งไว้ที่ 8,000 นี่แหละ ไอ้พวกนี้มันเป็น option เสริมนะครับด้านล่างนะ Flair Pass ประมาณว่าการเล่นท่าส่งแบบตอกส้น หรือว่าส่งแบบ 2 จังหวะอะไรอย่างนี้ Head and Goal ก็ทำประตูด้วยการโหม่ง Volley Goal ก็ volley ตามตัวเลย โอเค พูดเยอะแล้ว ไปเล่นดีกว่า มา EP ที่ 2 นะครับ เอาใจช่วยวงศากัน <laughs> ว่ายังไง เนี่ย แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ผมตั้งตัวละครผมมาเล่นเป็นตำแหน่ง CDM แต่โค้ชจับผมเล่นเซนเตอร์ ดูดิ เซนเตอร์ฝั่งขวา ซึ่งผมก็จะ เล่นเป็นตัวเองดีกว่า ถ้าเล่นแบบว่าเราได้เล่นตำแหน่งกองกลางหรือว่าอะไรเงี้ยผมจะเล่นแบบ controlling team นะ แล้ว
Lots of expectation around the city today. It's Derby Day, but who's going to come out on top?
ประชุมทีม ครับก่อนลงเล่น เรามาเอาใจช่วยกัน นี่ตัวผมทางขวา เห็นไหมสีผิวเข้มกว่าเพื่อน สีผิวแบบชาวเอเชียแบบว่าไอ้หนุ่มผิวเข้ม ก่อนเริ่มเกมก็จะมีให้เลือก 3 ข้อนะครับ เลือกเล่นอะไร นะ มันก็จะมีขีดข้างล่างบอกครับ
All the action coming up on EA TV.
ผมจะเอา เป็นอันนี้แล้วกันนะ get match rating off ต่ำสุดอะให้ได้ 7.5 ต้องการ 9 เล่นเป็นกองหลังจะ
And welcome on a rainy night.
เล่นยังไงให้มันได้
A heavy moment earlier, and it just
ขนาดนั้น ผม วิธีของผมก็คือผมวิ่งขึ้นไปยิง
hasn't relented.
<laughs> เพราะผม up skill เกี่ยวกับเรื่องการ
And my commentary partner here in the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
pass การ dribble แล้วก็พวก agility นะครับ พวกความไว ไม่มีใครเติมเลย วิ่งแล้ว
A really good pass.
ทางขวาวิ่งแล้ว ขึ้นมาก็ไม่ได้ครับ
Oh, the threat is there.
ส่ง ยิง เบา
Crossing here.
นั่นแหละ 1-0 กอนโดทำประตูให้เรา ใช่ไหมชื่อกอนโดใช่ไหม กอนโด วิ่งมาดีใจกับเพื่อน
Well, we can take another look at how close this was.
เข้าแน่นอนครับ นี่
It was marginally over the line, yes, but no doubt it was a goal.
ผมชอบเสน่ห์ ของ EA FC 24 เนี่ย มันมีแบบนี้ให้ดูด้วยนะ แต่ของภาคก่อนๆก็มีนะ แต่นี่คือรู้สึกชอบเป็นพิเศษ ดูดิ มันซูมให้แบบ <laughs> เห็นชัดเจน มุมกล้องใหม่ๆครับ แปลกๆใหม่ๆ แจ๋วเลย หาตัวปิดเลย
Now sending it in.
เฮ้ย
In it goes!
โห ปล่อยยืนโล่งๆได้ไง
What a contest this is turning out to be!
ตายแล้ว
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered ball into the area, which makes it a fairly simple finish in the end.
เดี๋ยว เมื่อกี้ AI ก็ ให้เราปิดนะครับ แต่เพื่อน เราไม่กระโดดโอ้ตาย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 
It's a really good goal.
So back underway. They've levelled it at 1-1 here.
ต้องให้ยิงเองไหมอ่ะ <laughs> ก็เกินไป
Chernigoi.
And goal. Something they need to rectify quickly if they're going to win this one.
แต่บางที ระหว่างแมตช์โค้ชก็ เปลี่ยนตำแหน่งให้เรานะครับแบบกองครึ่งหลังเนี้ยให้ไป เล่นแบบ
No doubt they go to work moving it around again.
เป็นแบ็ค ขวาบ้างอะไรบ้าง แทงมาเลยโพสรอแล้ว
That's a good-looking pass.
โอ้โหเป็นไงล่ะ รออยู่แล้วรออยู่แล้ว
Stunning scenes here.
ดีใจด้วยท่านอนซะเลย ตึ้ง <laughs> ท่าคนกวนตีเลยท่านอน เสียงเชียร์ครับ
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
รออยู่ แล้วรออยู่แล้ว
He just found himself a bit of space in the box, and then it mattered most.
แล้ว แปล ด้วยเท้าซ้ายครับ สวยๆ1 เม็ด2 ประตูต่อ 1 นี่ครับเรตติ้งขึ้นเยอะมากนะถ้าสมมติเรายิงได้อะห
So back underway at 2-1. Tight contest here.
รือ assist ให้เพื่อนเงี้ยชี ตนะ
Affects the match. Can someone get on the end of this?
โอเคครับ จบ เกมไป
The referee blows for full time. It ends a victory for the home team.
เอาชนะปาม่าไปได้ 4-1
No complaints from the fans here.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good individual performances. We saw an attack which was always threatening,
เหงื่อซกเลย
and they played really well. What a performance that was today.
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพื่อน โอเค แล้วก็ personality อันนี้เป็นค่า skill ส่วนตัวนะมันก็จะมีนะครับ ถ้าสมมติเราขึ้น tier ใหม่เนี่ย อันนี้ผมอยู่ที่ tier 2นะ มันก็จะปลดล็อกช่องให้ 2 ช่อง โดย skill ก็จะมี 3 สาย Maverick Heartbeat Virtuoso นะครับ ที่ผมได้อธิบายไปตอนแรก ก็คือเรื่องของ Maverick น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง skill ทางด้านของแบบเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลหรือเปล่านะโซเชียลกับแฟนๆอะไรเงี้ยเน้นคนภายนอก ส่วน Heartbeat ก็คือคนภายในคนในทีม ส่วน Virtuoso นี่คือเพื่อตัวเองมั้งนะ อันนี้ในความคิดผมนะครับ ในความคิดผมผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า อันนี้ไม่ unlock เนี่ยอันนี้จะเป็น skill นะครับ skill personality ของเรา ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าค่าพลังแฝง มันจะมีให้ปลดล็อกอยู่เนี่ยมันก็มีหลายอันเลย player style นะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนมันจะมีให้เราเลือก dead ball มี power header คือโหม่งแรงincisive ผมไม่รู้อ่านถูกเปล่า อันนี้จะเป็นประมาณว่าส่งแม่นยำนะครับ long ball pass ก็การวางบอลยาวๆแม่นๆ long throw ทุ่มไกล acrobatic ก็คือเป็นการเล่นแบบพลิกแพลงได้ท่าแปลกๆอะไรเงี้ยเหมือนสายชิลูหรือว่าสายสลาตันประมาณนั้น อันนี้ power shoot ยิงแรง first touch อ๋อ อันนี้ผมลืมไปผมเลือก skill first touch ก็คือบอลติดเท้าอ่ะจับบอลดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องของการ pass นะครับ แต่ว่า skill มันปลดมาแค่ 2 ช่องก็เลือกได้แค่นี้ โอเค ต่อไป ก็ต่อเลย แมตช์ต่อไปเจอใครอ่ะ ทีมอะไรเนี่ย สเปเซีย training มันมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือเราจะเล่นเอง หรือว่าจะ simulate ออกก็ได้ simulate ก็คือการจำลองก็คือ auto เลยให้ AI จัดการให้ ส่วน play next deal ก็คือเล่นเองนะครับ เล่นเองเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะได้ play bonus สังเกตไหมตรงด้านล่างครับ เห็นไหมครับว่า play bonus เนี่ย ถ้าเราเล่นเองอ่ะเราจะได้ play bonus ด้วย แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเอง play bonus เราจะไม่ได้ นี่ผมทำให้ดู นี่เห็นว่าเป็นศูนย์เห็นไหมข้างล่าง แต่ว่า skill ข้างบนก็คือได้ปกติ แล้วก็ตรงส่วนที่เขียนว่า manager rating บวก7บวก7บวก4เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่สุ่มนะครับ เกมสุ่มแบบไหน เกมมันจะสุ่มให้เรา ไป ลุยแมตช์ที่ 2 ต่อ ก็ยังเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิม controlling team และ ขอเล่นเองแล้วกัน
Entertaining and absorbing football to come. And it would take a brave person indeed to predict the outcome. What an enticing prospect.
อันไหนดีล่ะ หรือเต็มที่อะเสมออะก็ยังดีแต่อย่าแพ้
Well, that's the sign of a well-organised defence.
เอา โอ้โหปล่อยโล่งแบบนี้ปล่อยโล่งแบบนี้ปล่อยโล่งแบบนี้เสร็จนะครับเสร็จนะครับเสร็จนะครับ
Trying to open up the defence. Must take the lead here. And they have. You've got to say it has been.
นิ่มๆเลยจ้าลูก นี้ 1-0ครับแช่แย่ เรียบร้อย
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
เลี้ยงตี มาคนเดียวเลย ครับค่อยๆครับแล้ว
It's so hard to defend against, and it's a good run, matched by a very cool finish.
แปลซ้า ยเบาๆ ให้เข้า กรอบก็พอเพื่อน
What a great goal that is.
นะครับ นำ 1-0
So the match has restarted. Verde. Bandinelli. Can he find the net? Easy meat for the goalkeeper. Domen Chernigoi. And just 5 minutes remaining.
อ้าวไม่มีใครปิดแบบนี้
Oh, he's through here.
Easy!
Surely now.
โอ้โหได้ assist ไปเลย
And the keeper nowhere to be found. Not that he's complaining.
assist ไปเลยลูกนี้เพื่อนมีโอกาสยิงดีกว่าครับ มายิงตอนเกือบจะหมดเวลาแล้วด้วย ช่วยชีวิต กองเชียร์เฮลั่น
Well, just look at the defending here.
เพื่อนเรียกแล้ว
They've made it so easy for him in the end.
ส่งไปแล้ว ก็
That's just not good enough.
แปด้วยเท้าซ้ายเบาๆ ตัวภาพอาจจะไม่ได้คมหรือสวยมากนะครับ เพราะผมปรับมาที่ low กับ medium นะ เพื่อให้มันเล่นได้นะครับ ให้มันลื่น มันไม่ใช่ว่าแบบยิงบอลแล้ว
As a defender, that will sit you down to the ground.
บอลขาด แบบ ตุงตาข่ายหายไปเลยอ่ะ อุ้ยโกวิ่งขึ้นมายิงตั้งหน่อยเถอะ
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the
ไม่ทันซะแล้วลืมมองไปเลยว่าเห็นเอ้ยเสื้อสีฟ้าใครวะ
Well, it could have gone either way, couldn't it?
ใครวิ่งลงมา
So competitive for much of the game, but they kept pushing, kept believing, and probably deserved the winner in the end.
โอ เคครับจบเกม เอาชนะไปได้ 2-1 เรา ได้แอสซิสต์ช่วงท้าย เกมนะครับนี่ส่งให้เพื่อนคนนี้ยิง
A great result.
ไป
A glittering and meaningful occasion, and all week long the football chatter has centered around this game and these talented teams.
เนี่ยไปห้อง แต่งตัวบรรยากาศห้องแต่งตัว
Which one will outwit the other in a stadium both packed and passionate? So many questions to be answered on a day of destiny.
เรตติ้งเอาอะไรดี
Live coverage next on EA TV.
นี่ก็ได้
And good evening on what is a perfect night for football, the floodlights shining down on the players as we speak.
ได้เคลียร์ก่อนครับไป
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson. And we've got pulsating league action coming up for you. What do you anticipate seeing, Stuart?
ไปแต่งไปเรื่อยๆ
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back,
เอ้าสไลด์เฉย เลย
playing the ball forward.
Can't miss, surely! And the keeper really reacted brilliantly.
อุ้ย กองหลังพลาด
Well, from that sort of range.
ขอบอลโย
And he has options available. Oh, surely!
ฮึบ ซัดเข้าไปโอ้โห
Oh, tremendous goal! Technical excellence to finish that one off.
สวยงามเลยลูกนี้
Wonderful to have that in your repertoire.
Well, here we can see it again, and it starts with the ball over the top.
เอาตัวบังบอลไว้ ครับ เห็นแล้วขวาว่างๆตอนแรกก็นึกว่ากอง
Perfectly weighted, but I don't think the keeper could have beaten his near post quite so easily.
หลังเขาจะมาเบียดได้นะ
I thought that was sharp.
แต่โชคดีไปครับ เอาตัวบังบอลไว้ก่อน ไป ลุยต่อ
And back underway.
ส่งง่ายๆไป ข้างบนว่าง ต่อข้างบนมา
Filippo Melegoni.
จิ้มไป
Options in the centre.
แทงไป ส่ง ยิง โอ้โห
It must go in, surely.
ได้แอสซิสต์สวยๆ เลยลูกนี้
And a goal it is. The keeper really not part of the equation.
ลูกเหมือนไม่มีอะไรนะครับ ก็ส่งเข้ามาง่ายๆเลย
Well, as you can see, the defending is really poor, but he won't mind. It's a simple finish for him.
2-0 เลจิน่านำเท
2-0 here, and the ball is moving again.
เลน่าไปแล้วครับเทอร์นาน่า ชื่อทีมเทอร์นาน่าใช่ไหม
Dionisi.
แต่ก็อย่าอันนั้นอย่าประมาทแล้วกันครับสำคัญด้วย
Build up, but no end product.
ขอไป
Chernigoi. Mario Sampirisi.
แตะยาวๆเลย แตะ
Exploiting the wide area.
อ้า
Surely!
จีได้อยู่เว้ย เกือบไป
Finds the net.
เกือบไป
He could hardly miss.
<laughs> พุดมาหนึ่งแล้ว ท่าดีใจเลยวะ <laughs>
Well, just look at the defender here.
วืดวืบไป
He made it so easy for him in the end.
แล้วหนึ่ง ปุ๊บ หรือยังต่อกลับ
That's just not good enough.
มาได้อยู่ แล้วสังเกตดูดิสังเกตดูที่สนามนะครับ แบบ
So back underway at 3-1.
ตรงจุดไหนที่แบบว่ามันมีการปะทะกันมีการสไลด์มีการทำท่าดีใจแบบเอาเข่าขูดพื้นหญ้าอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีรอยอยู่นะสังเกตดูดีๆ ขอคืนขอคืนทดเวลา
And into the last 20 minutes. Time to change things around.
สุดท้ายนาทีเดียว ไม่นาน
Both teams going to the bench.
โอเคครับจบเกมครับเอาชนะไปได้
And the referee says penalty.
เอ๊ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะมาโดนจุดโทษตอนช่วงท้ายเกมทำไมอ่ะ โอ้เอาศอกฟันหัวเขา ตายแล้ว
Well, they really need this.
ไอ้
And he slots it home with confidence.
ไม่ได้พุ่ง ถูกแต่ว่า ช้าไป จบเลย
Well, just look at this again. It's a great penalty right into that top corner.
นี่ครับ แปลสวยๆเลยลูก นี้
Absolutely no chance for the keeper there.
And there it is, the final whistle.
จบเกมครับผม ก็ เอาชนะไปได้ครับ 3-2 ยังดีที่ว่า
The home fans are going to be happy with this result.
สกอร์เราขึ้นมาสูงแล้วนะ
Well, Derek, it was very competitive. Chances at both ends.
ก็เลยไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
I feel they were the better team and they deserve their victory.
โอเคครับสำหรับการเล่นใน EP ที่ 2 ผมจะขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้ว ผมเปลี่ยนเวลานอนมานอนให้ไวขึ้นครับ รักษาสุขภาพช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้นะครับ อย่าป่วย อย่าเจ็บ อย่าจน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไปเจอกัน EP ที่ 3 จุกรู